เรื่องราวเริ่มต้นในความฝันของโนบิตะเกี่ยวกับการเป็นอัศวินหมวกทองกับสัตว์เลี้ยงคู่หูคู่ใจของเขาโดราไลออน เมื่อเอาชนะปีศาจที่น่าเกลียดลงได้โดยวิธีโกง อัศวินหมวกทองถอดหน้ากากออกต่อหน้าไจแอนท์และซูเนโอะแต่ทำไม่ได้ แม่เรียกให้เขาตื่นนอนซะก่อน โนบิตะไปโรงเรียนสายอีกแล้วในวันนี้ ในชั้นเรียนโนบิตะรู้สึกเซ็งกับความฝันที่ยังทำไม่เสร็จ จึงเคาะโต๊ะด้วยความหงุดหงิด อาจารย์ขอให้เขาทำตามที่สอนแต่ทำไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น เขาไปโรงเรียนสายและลืมทำการบ้าน ดังนั้นเขา โนบิตะติดเสาอากาศและเข้านอนเพื่อฝันถึงเรื่องนี้ น่าเสียดายที่ใกล้จะเช้าแล้ว โนบิตะจึงขอให้ Doraemon ข้ามไปยังจุดไคลแม็กซ์ให้ที โนบิตะในเนื้อเรื่องชื่อโนบิอุสกำลังช่วยเจ้าหญิงของแอตแลนติสและลอยอยู่บนน้ำครู่หนึ่ง หลังจากนั้นน้ำก็อุ่นขึ้น นั่นหมายความว่าโนบิตะกำลังฉี่รดที่นอนซะแล้ว Doraemon ใช้เครื่องอบผ้าอัตโนมัติตั้งค่าชุดนอน และม้วนเทปก็ถูกส่งมายังโนบิตะ เทปนี้มีความแตกต่างกันหลายอย่าง Doraemon กำลังอ่านคำเตือนอยู่ แต่โนบิตะไม่สนใจ เขาจึงเลือกบทบาทของตัวเองและคนอื่นๆ แล้วก็เข้านอน ที่เหลือเป็นหน้าที่ของ Doraemon ความฝันเริ่มต้นที่โถงทางเดินหน้าห้องเรียนของโนบิตะ ขณะที่เขาถูกครูลงโทษ เขาตะโกนว่ามันไม่สนุก อาจารย์และแม่ของเขาก็ปรากฏระบบจากความอดอยากของเขา โนบิทาเนียจึงกินของเหลือของซุเนมิสุได้ถ้ายอมเป็นคนรับใช้ โนบิทาเนียถาม Doraemon เกี่ยวกับชิซุกะว่าเธอเป็นเจ้าหญิงหรือไม่ เมื่อเขาเฝ้าติดตามไปยังวังเจ้าหญิงชื่อชิซุคาเรีย ไม่ตกลงที่จะแต่งงานกับเชโรกานีเพราะเขาสามารถเป็นอัศวินผู้ล่วงลับได้ ในตอนเช้าซูเนมิสุคุยโม้ว่าถ้าเขาได้ดาบและหมวกเหล็ก เขาจะใช้มันฆ่ามังกรให้ตัวเองกลายเป็นอมตะและเอาชนะโอโดโรเมะที่สุดโนบิทาเนียก็ต้องขนของทั้งสองไปด้วยกัน เขาขอให้ Doraemon การไปถึงต้นไม้ของโยราบาไตซูเนมิสุและไจแอนโทสุกำลังแข่งขันปีนต้นไม้ ในขณะที่โนบิทาเนียไม่สามารถทำได้ หลังจากนั้นไม่นานซูเนมิสุก็สั่งให้โนบิทาเนียไปเอาน้ำที่แม่น้ำมาให้ที ขณะที่เขากำลังตักน้ำเขาได้พบกับดวงจันทร์เสี้ยวที่เคยนั่ง จึงเป่าลมให้ลอยขึ้นไปบนฟ้า โนบิทาเนียประสบความสำเร็จในการรับดาบเงินและหมวกเหล็ก ของโนบิตะไว้กับตัว คืนนั้นโนบิตะอยากให้ทุกคนอยู่ในความฝัน โนบิตะจึงวางเสาอากาศให้กับทุกคน ความฝันยังคงดำเนินต่อไป แต่ทุกคนไม่อยู่ที่นั่น พ่อมด Doraemon ปรากฏตัวและเรียกใจแอนกับซูนิโอในความฝัน ขณะที่พวกเขากำลังสนุกสนานในความฝันของตัวเอง ในที่สุด Doraemon ก็สามารถทำให้พวกเขาเข้าใจความฝันนี้ได้ดาวหางจับได้ไม้กวาดจึงไล่ตามมันและจากไป ที่วิหารแห่งความตายที่โอโดโรเมะ เขากังวลเรื่องชิโรกานิที่เป็นอมตะที่จะมาเอาชนะเขาได้ เมื่อโทริโฮะกลับมา เขาบอกกับโอโดโรเมะว่าเขานำชิโรกานิมาสู่โลกแห่งความฝันเอง จึงโดนเลเซอร์ของโอโดโรเมะไป เพราะคิดว่าไม่ควรเกิดขึ้น โทริโฮะบอกว่าพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมได้ แต่ไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ ชิสุคาเรียตอบว่าเธอคืออัศวินแห่งการเดินทาง ชิสุคารุ ก่อนจะเข้าไปในหุบเขาอีกครั้ง Doraemon การกวาดพื้นทำให้ทุกคนดูเหมือนรูปปั้นหิน จากนั้นทุกคนก็เข้าไปข้างใน เมื่อมังกรลืมตา พวกเราจะหยุดตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้มันโจมตี ทันใดนั้นโนบิทาเนียพบว่าซุเนมิสึและไจแอนโทสุกลายเป็นหิน เขาตกใจและตะโกนเสียงดังมากอาหารเช้า แต่พวกเขาก็ยังคงฝันต่อไป พอตื่นขึ้นมาก็ได้เวลาอาหารกลางวัน ทุกคนจึงรับประทานอาหารกลางวันผ่านกระเป๋าวิเศษ สักพักฝนก็ตก มีควันจากเมืองอันเดล หลังจากที่พวกเขาเข้าไปในปราสาทแล้ว พวกเขาสังเกตเห็นว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น โนบิทาเนียเดินต่อไปก็โดนอาวุธของทหารรักษาการปะทะกัน โนบิทาเนียบอกว่าเขาเป็นอัศวินสีเงินมาที่นี่เพื่อปราบปีศาจ โชคดีที่ฝนตก ปีศาจจึงซ่อนตัวอยู่ในป่าข้างปราสาท ปีศาจคือมนุษย์โคลนที่มีภูมิคุ้มกันต่ออาวุธ และนายพลคือหัวหน้าแมงมุม ปราสาทอันเดลมีทหารเพียงเก้านายที่นั่น และเมื่อฝนหยุดตก นั่นอาจเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะมีชีวิตอยู่ Doraemon หยิบวิทยุสเตอริโอออกมาจากกระเป๋าวิเศษ มันดูไร้ประโยชน์ แต่ชิสุคารุมีความคิดที่จะล่อพวกมันไปที่ห้องใต้ดิน ในตอนกลางคืนฝนหยุดตกโนบิตะมาพบกัน และชิซุกะบอกว่าเธอฝันถึงโนบิตะด้วยล่ะ เธอเท่มากๆเลย แต่เธอก็เก็บเป็นความ